อร่อยอ่ะ อร่อยจนไม่พูดจากับน้องแล้วนะจุดนี้
สวัสดีค่ะฝ้ายเอ็มเอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ฝ้ายมิสเอมิสาค่ะ
และแบมแบมมิสรัตลพัฒน์ค่ะ แน่นอนนะคะว่าเจอเราสองคนก็ต้องเป็นเทปพิเศษอย่างแน่นอนค่ะ และเทปนี้เนี่ยก็เข้าสู่เดือนพฤษภาคมแล้วด้วยค่ะ
แต่เนื่องจากว่าเรายังติดกับกลิ่นอายที่เป็นอะไรแบบไทยๆตั้งแต่ตอนเทปสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้เลยยังคงพามาดูอะไรที่มีกลิ่นอายแบบไทยๆรวมถึงเครื่องแต่งกายแบบไทยร่วมสมัยมาแบบของเราสองคนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาคุณไปชิมอาหารไทยเลิศรสค่ะ กันที่ห้องอาหารมิสสยามที่โรงแรมหัวช้างเฮอริเทจกรุงเทพค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชม รับฟังณบัดนี้
อย่างที่บอกไปค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพามาทานอาหารไทยเลิศรสแบบไทยคลาสสิกอร่อยกัน
อืม ค่ะ
ที่ห้องอาหารนี้เลยมิสสยามนั่นเองพี่ฝ้าย
ซึ่งที่นี่เนี่ยแน่นอนว่าบรรยากาศดีแล้วนะคะ อาหารก็น่าสนใจไม่แพ้กันใช่ไหมน้อง
ใช่เพราะว่าเชฟเนี่ยนะคะเขาพิถีพิถันบรรจงละเมียดละไมในการเสิร์ฟอาหารแล้วก็ทำอาหารให้ลูกค้าไงแล้วก็สำคัญเนี่ยมิสสยามนะคะมาจากชื่อสายพันธุ์ของดอกบัวของไทยเนี่ยแหละค่ะที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยหรือว่าถ้าสมมติว่าพูดในอีกแง่หนึ่งมิสสยามเนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกถึงผู้หญิงไทยที่เมื่อก่อนใช่ไหมผู้หญิงไทยก็จะมีความสามารถในการทำอาหารนั่นเอง
อืม ค่ะ อืม ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแบบสาวสยามที่สวยงามแล้วก็แบบมีเสน่ห์ปลายจวักด้วยเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
การตกแต่ง interior ของที่นี่เนี่ยก็จะคล้ายๆกับส่วนของโรงแรมก็คือว่าอย่างพื้นเนี่ยก็เป็นเหมือนโชว์พื้นไม้โชว์คานก็ให้บรรยากาศเก่าๆแต่ว่ามันดูแบบคลาสสิกแล้วก็มีการผสมผสานอย่างกระเบื้องเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแบบเหมือนก็เป็นแบบชิโนโปรตุกีสคือก็เป็นตะวันออกตะวันตกผสมกันแต่ว่าพอออกมารวมๆแล้วเนี่ยก็จะดูเป็นแบบ
อืม ค่ะ
modern คลาสสิกมาผสมอยู่สวยดีค่ะ
แน่นอนเขาก็จะสะท้อนนะคะถึงวัฒนธรรมทั้งไทยทั้งตะวันออกแล้วก็ตะวันตกพี่ฝ้ายแต่ว่าที่สำคัญเลยเทปนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องอาหารการกินใช่ไหม
ใช่แล้ว
เมื่อก่อนเวลาใครไปใครมาแขกบ้านแขกเมืองเนี่ยเราก็จะมีอาหารที่บรรจงปรุงแต่งอย่างสวยงามใช่ไหมคะทำให้แบมนึกถึงคำกล่าวคำหนึ่งค่ะพี่ฝ้ายว่าเป็นธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับนั่นเอง
อืม อืม ว่า เก่งมากค่ะลูก
พอมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยอยากเห็นหน้าตาอาหารแล้วล่ะ
อันนี้ข้างหน้า
ขนม
ขนมกลีบลำดวนรู้จักไหมคะ
อือหือ รู้จักสิคะ
ไว้ทานกับชาหรือกาแฟอย่างงี้คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ในยุคสมัยใหม่เนาะแต่เราสามารถทานขนมไทยอะไรที่เป็นไทยๆมันเข้ากันได้ดีแล้วก็เป็นอาหารของบ้านเราเนี่ยไม่อยากให้ลืมกันเนาะไม่อยากให้ไปทานขนมฝรั่งอย่างเดียวเป็นไงบ้าง
อยากได้ของหนักแล้วอะ
หรอ
อืม
งั้นเริ่มกันเลยไหมคะ
หอมมากมาก
และละพัดอยากได้ของหนักค่ะอันนี้ก็ยังเบาอยู่เนาะ
หอมอ่ะ
นี่
หืมน่ากินจัง
อยากได้ของหนักเราก็เริ่มต้นกันที่นี้ค่ะ
อะไรคะ
น้ำพริกกะปินั่นเอง
ว้าว
แต่อันนี้เขาบอกว่าเขาจะทำแบบโบราณเนาะแล้วใส่หาบมาอย่างนี้น่ารักมากการตกแต่ง decoration แบบน่ารักสุดๆแล้วกะปิที่นี่ก็ทำเองด้วย
ค่ะ น่ารักจัง ได้ข่าวว่าเป็นกะปิสูตรโบราณ
อืม
ที่เขาไม่เปิดเผยว่าทำยังไง
ต้องมาทานเอง
ต้องมาทานกันเอง
มา
เริ่มเลยนะ
หอยน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ
อืม อร่อยมากอ่ะ
ผักแบบทั้งหวานและกรอบสุดๆถ้าเกิดใครมาไม่อยากให้พลาดเมนูนี้เลย
อือหือ
น้ำพริกเข้มข้นสุดๆนะคะผักทุกอย่างผ่านการตกแต่งอย่างตั้งใจมากแล้วก็อร่อยมากด้วย
อืม อร่อยมาก
You, me, 'cause in your company I feel happy, oh so happy in company.
แชวบต่อด้วยแกงเขียวหวานค่ะ เมื่อกี้พี่ฝ้ายนำเสนอไปแล้ว
มาเลยได้ไหม หน้าตาน่ากินสุด
น้ำพริกกะปินี่ต่อด้วยแกงเขียวหวาน
ๆหอยขอชิมเลยได้ป่าวอ่ะ
ไก่ อันนี้เนี่ยยังไม่ชิมให้ดูหน้าตาก่อนดูก่อนอีกว่าเข้มข้นขนาดไหน
เอา อ้าวโอเค
ชิมได้
อ๋อแค่นี้เหรอ
ข้าวเปล่า
โอเคเอาข้าวแหละ น้องดูหิวมาก
เอาลองกินจะรู้ว่าข้าวเขาอร่อย
ขนาดนั้นเลยใช่ปะ
Love you, I love you. So won't you be my
อันนี้เป็นแกงเขียวหวานไก่นะคะจริงๆแกงเขียวหวานไม่ต้องพูดอะไรมากอะเพราะว่าจริงๆคนชอบทานอยู่แล้วแล้วก็เป็นรสชาติที่แบบใครทานก็จะต้องชอบแน่ๆเนาะก็คือเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมด้วยอันเนี้ย
อืม ใช่เข้มข้นมาก อร่อย
มาถึงเมนูที่เป็นเมนูของโปรดพี่นิดนึงแหละนั่นก็คือยำโถนะเองนะคะซึ่งอันนี้นี่ดูหน้าตาสีแบบรสจัดจ้านเนาะน่าทานสุดๆอันนี้เขาก็จะเป็นน้ำพริกเผาที่เขาทำเองด้วยแล้วก็มีเครื่องเจียวอย่างนี้
อืม มาก โอ้ เป็นหอมเจียว
อืม น่าทานมากเลยอ่ะมา ทานกันเลย
I'm just reflecting. I'm no fool and I'm not wise. Trying to read the
อื
อร่อยไหม
ม
book of life, you gotta read between the lines.
อร่อยมาก
I don't run and hide. I just open my door. I let love come inside. 'Cause there must be so much more. I'll be patiently waiting for the good things.
อร่อยทุกอย่างเลยพี่ฝ้าย
ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันแน่ๆนะคะ ชื่อเมนูว่าประทัดลมนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นกุ้งทะเลมาเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มบ๊วย
อืม
หน้าตาน่าทานเนาะหน้าตาน่ารักมีอันนี้ด้วย
แต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องของอาหารมีสิ่งหนึ่งที่สะดุดตาแบมอีกแล้วพี่ฝ้าย
อ่ะการตกแต่งอีกแล้วใช่ไหม
นี่เลยน่ารักมาก
อันนี้
ปกติเราจะไม่เห็นใครเอากระเทียมมาแกะสลักเนาะ
ไม่ค่อยเนาะไม่รู้เขามีหรือเปล่า
ใช่ไหมปกติก็จะเป็นแตงกวาแครอทผลไม้ที่แข็งๆอันนี้
ผักอื่นๆ
create มากอันนี้เป็นกุ้งทะเลด้วยใช่ไหม
ชิมเลยไหม ใช่ค่ะ ก็คือน่าจะจุดเด่นก็น่าจะอยู่ที่กุ้งนี่แหละ
ลองชิม
From yourself and say that you don't know why.
อร่อยอ่ะ ประทัดลมเนี่ยเหมือนข้างในเขาจะเป็นเหมือนกุ้งผัดกระเทียม
อืม
เนาะก็มีกลิ่นหอมกระเทียมพริกไทยนะคะก็มาห่อด้วยเหมือนเป็นแป้ง คล้ายๆแป้งปอเปี๊ยะแต่จะไม่ได้กรอบถึงขนาดปอเปี๊ยะ
อืม มันมีความเหนียวแล้วมันทำให้แบบเข้ากันดีเพราะว่าเนื้อกุ้งเนี่ยก็จะไม่ได้แบบกรอบมากเนาะ
อืมใช่
พอมันเหนียวเหนียวหน่อยแล้วก็มีรสชาติที่แบบมีกลิ่นเครื่องนู่นนี่นั่นเนี่ยอร่อยมาก
Every cause is an effect. Everything you do, it once come back. So never try to run away.
ปิดท้ายกันหน่อยนะคะเวลามายังไงก็แล้วแต่แบมเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่จะต้องมีของหวาน
อืม ไม่รู้ว่าผู้หญิงชอบทานขนมกันทุกคนหรือเปล่าแต่ว่าเราสองคนเนี่ยชอบที่จะมีขนมมาเหมือนถ้าแต่ก่อนก็จะบอกว่าเหมือนทานขนมล้างปากเนาะ
อื แล้วก็วันนี้เป็นขนมแบบไทยๆใช
นั่นก็คือมะม่วงลอยแก้วนั่นเองนะคะ
่
ซึ่งความพิเศษเนี่ยก็คือตัวน้ำเชื่อมเองเนี่ยก็จะมีเป็นน้ำเชื่อมที่ลอยดอกมะลิด้วย สงสัยจะมีกลิ่นหอมแน่ๆเนาะเดี๋ยวลองชิมกัน
อืม
อืมอร่อยอ่ะ
อ
มันมีความเปรี้ยวหวาน
ืม เป็นรสชาติคล้ายๆกับมะม่วงแช่อิ่มหอมกลิ่นน้ำมะลิ อืม สดชื่นอย่างนี้มันต้องวิ้ง
ถ้าให้เลือกทั้งหมด 1 เมนูเท่านั้น อาหารที่ชอบที่สุดที่มาทานในวันนี้ที่ห้องอาหารมิสสยามคืออะไร
น้ำพริกกะปิ
เพราะ
เพราะมันเป็นแบบเข้มข้นอะแล้วก็คือเหมือนแบบไปหาทานได้ยากที่จะแบบครบเครื่องอะไรขนาดนี้
แต่ถ้าเป็นส่วนของพี่พี่ชอบประทัดลม
อืมเพราะ
เพราะว่าจากหน้าตาเนี่ยไม่คิดว่าพอแบบทานเข้าไปแล้วจะเป็นรสนี้อะ คือหน้าตาเราคิดว่ามันจะกรอบนู่นนี่นั่น
สั้นๆ
อ๋อสั้นชอบค่ะ
<laughs>
<laughs> ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะมาทานอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะ เรียนเชิญเลยที่ห้องอาหารมิสสยามนั่นเองค่ะ
ตั้งแต่เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะคะที่โรง แรม hua chang heritage กรุงเทพนั่นเองค่ะ
รับรองว่าถ้ามาเนี่ยเจอฝ้ายแน่นอนเดี๋ยวฝ้ายจะกลับมาทานอีก
เหรอ
เดี๋ยวมาด้วยกัน
น้ำพริกกะปิหนึ่งค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวขอประทัดลมกลับบ้านด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าเมนูของอาหารวันนี้นะคะ ครบเครื่องแล้วก็ครบรสตามแบบฉบับของอาหารไทยจริง ๆ ค่ะ
ภูมิใจสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าเสน่ห์อาหารของบ้านเราเนี่ย เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นแขกบ้านแขกเมืองชาติใดมาก็จะต้องหลงเสน่ห์กับรสชาติของอาหารที่บ้านเรานี่แหละ
สำหรับตอนนี้หมดเวลาของ Living Fashion แล้วล่ะค่ะ
วันนี้ไปแล้วเนาะ ไว้เจอกันใหม่กับเทปพิเศษพิเศษแบบนี้ได้ใหม่นะคะ ที่มีทั้งฝ้ายและก็แบม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ